ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย หอมหอมนวลปรางมิสางหายไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแอมต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงค่ะ
ห่างแสนไกล ติดหัวใจ
แล้ววันนี้ค่ะเป็นวันจันทร์ค่ะโอ้โหกลางสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชม หลายๆคนค่ะบอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะหยุดกันไปก็พักผ่อนหย่อนใจกันก็ดีค่ะ รวมไปถึงนะคะหลายๆคนบอกว่าโอ้โหช่วงบอลยูโรแบบนี้ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ได้ทีเลย ไปเที่ยวกันนะคะไปดูบอลกันจนถึงดึกดื่นค่ะ แต่อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกค่ะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ วันนี้ค่ะตลอด 1 ชั่วโมงเต็มค่ะ แอมมีเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจค่ะ หลายๆแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการแก้ผมร่วงค่ะ แล้วก็ 7 สิ่งนะคะที่ไม่ควรทำหลังทานอาหารนั่นเองค่ะ ตลอด 1 ชั่วโมงเต็มค่ะ คุณผู้ชมจะได้มาพบกับบทเพลงไพเราะเพราะพริ้งค่ะ รวมไปถึงสาระดีๆ เกร็ดความรู้ต่างๆ อีกด้วยนะคะ แต่เอาเป็นว่าค่ะในเบรกแรกนี้ค่ะ แอมจะเปิดเพลงเอาใจคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะ รวมไปถึงค่ะ คุณผู้ชมที่ขอเพลงมาด้วยนะคะ ช่วงแรกๆแบบนี้ค่ะ แอมเปิดให้เลยของคุณนันนครนายกนะคะ แล้วก็คุณเบนจากกทมนั่นเองค่ะแหมคุณนันนี่เป็นแฟนรายการของเราเนี่ยมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ รวมไปถึงค่ะทุกๆวันเนี่ยก็โทรเข้ามาขอเพลงอีกเช่นกัน แต่สังเกตเห็นนิดนึงค่ะว่าช่วงนี้คุณนันนครนายกแอบมีความรักหรือเปล่าเอ่ยขอเพลงโอ๊ยโอ๊ยมาเกือบทุกวันเลยนะคะ วันนี้ค่ะแอมจัดให้เลยกับเพลงโอ๊ยโอ๊ยจากแจ้ดนุพลนะคะ แล้วก็มอบอีกหนึ่งบทเพลงค่ะจากคุณดอนสอนระเบียบค่ะ เพลงทางรักสีดำมอบให้กับคุณเบนนะคะ คุณเบนบอกว่าฝากมอบให้กับคุณนวลวิไลด้วยค่ะ ไปรับฟังเลยค่ะ
ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงครู่สองคนกับเธ ครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมาละมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้ย จะเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้ ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ้ยเดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากลืมโอ้ยโอ้ย ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลงใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืนจะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึง อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิวว่าไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ จะทนได้นานสักเท่าไรหากคิดถึง อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิวว่าไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ โอ้ยโอ้ยคิดถึง หากจะช้ำดวงใจ ให้มันช้ำในวันนี้เลยบอกมาเลยนะเธอ ว่าใจเธอนั้นมีใครจะปิดบังไปใหญ่ ก็ใจของเธอทำเหินห่างให้ฉันนอนร้าวรานช่างทรมานเหลือเกิน หากใจเธอมีเขายืนก็ให้ลืมใจฉันไป อย่าตรมตรอมหัวใจและอย่าห่วงใยในตัวฉันเลยให้ฉันนั้นเป็นความหลัง จากความชิงชังของเธอที่เคยซึ้งใจก็ให้หลั่งไหลไปกับน้ำตาปล่อยฉันให้เดินจากไป จากไปบนทางสีดำปวดใจนั้นฉันทนได้เพื่อเธอ หากจะช้ำดวงใจ ให้มันช้ำในวันนี้เลยบอกมาเลยนะเธอ ว่าใจเธอนั้นมีใครจะปิดบังไปใหญ่ ก็ใจของเธอทำเหินห่างให้ฉันนอนร้าวรานช่างทรมานเหลือเกิน หากใจเธอมีเขายืนก็ให้ลืมใจฉันไป อย่าตรมตรอมหัวใจและอย่าห่วงใยในตัวฉันเลยให้ฉันนั้นเป็นความหลัง จากความจริงชังของเธอที่เคยซึ้งใจก็ให้หลั่งไหลไปกับน้ำตา ปล่อยฉันให้เดินจากไป จากไปบนทางสีดำปวดใจนั้น ฉันทนได้เพื่อเธอ ให้ฉันนั้นเป็นความหลัง จากความชิงชังของเธอ ที่เคยซึ้งใจก็ให้หลั่งไหลไปกับน้ำตา ปล่อยฉันให้เดินจากไป จากไปบนทางสีดำปวดใจนั้น ฉันทนได้เพื่อเธอ ปวดใจนั้น ฉันทนได้เพื่อเธอ
กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงคะคุณนันแล้วก็คุณเบนแอมจัดเพลงให้ไปแล้วนะคะในช่วงเช้าๆแบบนี้ค่ะไม่ต้องกังวลค่ะหลายๆคนบอกว่ารถติดนะคะช่วงเช้าๆโหเครียดค่ะเปิดไปช่องไหนก็เจอแต่ข่าวนะคะข่าวสารเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข่าวของรถติดค่ะรวมไปถึงจะเปิดทีวีช่องไหนก็มีแต่เรื่องรถติดทั้งนั้นเลยค่ะเปิดมาดูบางกอกชาแนลนี่แหละค่ะดีที่สุดเลยนะคะมีเพลงไพเราะไพเราะค่ะรวมไปถึงค่ะเกร็ดความรู้อีกมากมายเลยค่ะในช่วงนี้ค่ะแอมก็มีวิธีอาการแก้ผมร่วงนั่นเองค่ะมาฝากคุณผู้ชมหลายๆท่านด้วยนะคะหลายๆคนบอกว่าแก้มาก็หลายวิธีแล้วผมก็ไม่หายร่วงสักทีหนังศีรษะก็บางนะคะก็ต้องไปซื้อยาปลูกผมค่ะรวมไปถึงซื้อแชมพูนะคะราคาแพงๆราคาสูงๆค่ะให้สิ้นเปลืองตังกันไปอีกนะคะวันนี้ค่ะคุณลองนะคะหยิบของที่มีอยู่ในบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นเกลือนะคะหรือว่าจะเป็นขิงก็ดีค่ะเขาบอกว่า2อย่างนี้ค่ะแก้อาการผมร่วงได้ดีเลยค่ะเกลือสมุทรเนี่ยแหละค่ะวิธีแรกเลยค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้ใช้เกลือนะคะทาเข้าไปค่ะที่หนังศีรษะบนนี้เลยนะคะทาจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าร้อนบนหนังศีรษะค่ะเอาผสมกับน้ำอุ่นนะคะเล็กน้อยค่ะเกลือสมุทรแบบนี้เลยค่ะแบบในรูปนะคะเราก็เอามาทาค่ะชโลมผมหลังจากสระผมแล้ว1รอบนะคะทาวนๆแล้วก็นวดเบาๆค่ะให้รู้สึกว่าร้อนจนทั่วหนังศีรษะนะคะหลังจากนั้นค่ะล้างออกนะคะและทำแบบนี้ค่ะอยู่สัก2สัปดาห์ค่ะแน่นอนเลยค่ะว่าเส้นผมนะคะจะค่อยๆขึ้นมาค่ะแล้วก็ไม่มีอาการผมร่วงหรือว่าผมบางนั่นเองค่ะส่วนวิธีที่2ค่ะถัดมาเลยค่ะก็จะเป็นการใช้ขิงนั่นเองนะคะอย่างที่เราทราบดีค่ะว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมีประโยชน์ค่ะหลายๆอย่างเลยนะคะรวมไปถึงขิงค่ะก็มีหลากหลายประโยชน์อีกเช่นกันมีสารพันประโยชน์เลยนะคะแต่ว่าหนึ่งในประโยชน์ของขิงค่ะเขาบอกว่าแก้อาการผมร่วงได้ดีเลยทีเดียวค่ะและตรงนี้ค่ะ แอมจะแนะนำให้คุณผู้ชมค่ะนำเง่าขิงนะคะแบบในรูปแบบนี้เลยค่ะเง่าขิงเอามาต้มไฟให้อุ่นๆค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาขิงค่ะมาบดให้ละเอียดนะคะและตรงนี้ค่ะเอาขิงมาบดเสร็จแล้วเนี่ยเอามาหมักผมไว้ค่ะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะจากนั้นเนี่ยน้ำของขิงที่ออกมาค่ะจะบำรุงเส้นผมรวมไปถึงค่ะรากผมของเราได้ดีเลยค่ะเป็นยังไงคะคุณผู้ชมทั้งขิงแล้วก็เกลือค่ะเป็นของง่ายๆที่มีอยู่ในบ้านของคุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่าไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตางค์ที่ไหนเลยไม่ต้องสิ้นเปลืองค่ะว่ามาปลูกผมหรือว่าจะไปเร่งใช้โทนเนอร์ยาสระผมอะไรต่างๆที่มีราคาแพงนั่นเองค่ะลองกลับไปใช้ดูนะคะสัก 2-3 อาทิตย์ค่ะหรือว่าจะลองสัก1เดือนก็ได้แต่ไม่แนะนำว่าจะต้องให้ใช้ทุกวันนะคะเพราะว่าการที่จะเอามาหมักผมแบบนี้ทุกวันค่ะอาจจะเกิดอาการคันหรือว่าแสบก็ได้นะคะลองใช้สัก1อาทิตย์ต่อ1ครั้งดูก็ได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะยังรอเราอยู่นะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะในช่วงท้ายรายการค่ะแอมก็มี7สิ่งที่ไม่ควรทำหลังทานอาหารมาฝากคุณผู้ชมให้ฟังกันอีกด้วยนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะไปฟังเพลงเพราะๆอีกเช่นเคยค่ะกับเพลง3หัวใจค่ะของคุณพรพิมลนะคะเพลงนี้ค่ะคุณเบนกทมขอมานะคะมอบให้เลยกับคุณนวลวิไลนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งบทเพลงค่ะเพลงไกลเท่าเดิมของวงไฮด้านะคะจากคุณนันทิชาบึงการค่ะไปรับฟังกันเลยค่ะ
สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟปองคิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน เกิดมามีมารเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ถูกตรม กรวดน้ำความขันรักกันชาติเดียวร่างเกลียวสว่าง หัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคยชื่นชม เจ็บจำไปนานเพราะเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระทมทุกตรมสวงใน คนเดียวมีสามหัวใจครอบครองรักปองไม่จริง รักเผื่อเลือกทิ้งนี่คนอะไร ผ่านความโสมม สังคมยุคใหม่ เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่มี อย่าพบอย่าพานพวกมารผจญต้องทนวิบาก รักกันแล้วจากพรากกันเหมือนตายนายนี้ เกลียดกลัวจนตายขอสามันร้ายชีวิตพ้นไปเสียทีไม่มีกรรมเวร คนเดียวมีสามหัวใจครอบครองรักปองไม่จริง รักเผื่อเลือกทิ้งนี่คนอะไร ผ่านความโสมม สังคมยุคใหม่ เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่มี อย่าพบอย่าพานพวกมารผจญต้องทนวิบาก รักกันแล้วจากพรากกันเหมือนตายนายนี้ เกลียดกลัวจนตายขอสามันร้ายชีวิตพ้นไปเสียทีไม่มีกรรมเวร
อยากให้เธอรู้สักอย่าง เราอยู่ห่างเกินไป เธอวางตัวกับฉันที่ไร เหนื่อยใจไม่อยากทวงถาม จากที่เคยใช้เวลาเนิ่นนานทุกอย่างเท่าเดิม แล้วทำไมไม่คิดเพิ่มเติม เธอเว้นทางเดิ นเพื่อใคร แม้ ครั้งใด ที่ฉันต้องการใกล้ เธอแต่เธอ จะถอยไปให้ไกล ออกไป ให้ไกลไกลเท่าเดิมต่อแต่วันนี้จะบอกกับใจว่าไม่มีเธอ เพียงลืมเธอคนไร้หัวใจ จะไปจากก่อนจะสาย แต่จะมองหาสิ่งใหม่ให้ใจที่เคยร้าวรานขอเพียงคนคนที่ต้องการตัวฉันให้มากกว่าเธอ แม้ ครั้งใด ที่ฉันต้องการใกล้ เธอแต่เธอ จะถอยไปให้ไกล ออกไป ให้ไกลไกลเท่าเดิมต่อแต่วันนี้จะบอกกับใจว่าไม่มีเธอ เพียงลืมเธอคนไร้หัวใจ จะไปจากก่อนจะสาย แต่จะมองหาสิ่งใหม่ให้ใจที่เคยร้าวรานขอเพียงคนคนที่ต้องการตัวฉันให้มากกว่าเธอ บอกให้เธอรู้สักอย่างเราอยู่ห่างเกินไป เธอวางตัวกับฉันที่ไรเหนื่อยใจไม่อยากทวงถาม จากที่เคยใช้เวลาเนิ่นนานทุกอย่างเท่าเดิมแล้วทำไมไม่คิดเพิ่มเติมเธอเว้นทางเดินเพื่อใคร